สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม มาถึงวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ก็เสนอเป็นรายสูตรแล้วนะครับผม สูตรใหม่ๆสูตรเก่าๆผสมผสานกันไปแล้วครับตัวเลขนะ เลขวิ่งสองด้าน มาแล้วนะวิ่งให้เห็นสองด้านนะ ฝั่งหนึ่งวิ่งห้ากับหกนะงวดที่แล้วห้าสี่ห้าหกห้าหกจะต้องมาฝั่งหนึ่งวิ่งศูนย์ จับใส่กันศูนย์หกศูนย์ห้า ห้าศูนย์หกศูนย์อยู่นั่นแหละ ผลปรากฏว่ามันออกเก้าศูนย์ สี่ห้าหกสี่ก็ไปลงล่างหนึ่งสี่ นั่นเห็นไหม เออคำนวณไม่ทันสักทีนะอ่ะงวดนี้มันไปแล้วจะไปล่างอีกหรือจะไปบนนะ ตามชมนะวิ่งตัวไหนนะ เก้าศูนย์ก็นับศูนย์หนึ่งสองอ้าวพอแล้วนะสามสี่ห้านับไปเลยสามสี่ห้าอันนี้เลขวิ่งละสามสี่เอาสี่กับห้า ตัวไหนจะมา อ่าห้าจะมาตามคาดไหมนะ อ่ามาตามชม นะ ทุ่งนาป่าข้าวตอนเย็นๆนะ ตอนนี้ก็ไม่ใช่ป่าข้าวแล้วนะครับผม กลับมาเป็นทุ่งนาเหมือนเดิมแล้วนะ ใครเป็นเจ้าของทุ่งนานี่รู้ไหม ปูกับหนูนะเป็นเจ้าของนะ ปูหนูเป็นเจ้าของนะ ไอ้คนไปถือเป็นเจ้าข้าวเจ้าของไม่มีนะ เห็นแต่ปูเนี่ยขุดรูในนานะกับหนู อ่าเรามาตามดูคำเตือนกันนะฟังคำเตือนกันสักก่อนก่อนจะเข้าไปชมคลิป คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ ช่องปู่เยี่ยมพารวยทำหวยให้ชมศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สองนะ เอาใครโชคดีบ้างนะครับผมถามกันบ่อยเหลือเกินห้าห้าเจ็ดเก้าเก้าศูนย์หนึ่งสี่ล่าง เอาเลขวิ่งเลขติดสามสี่ห้าหกตัวไหนจะมา วิ่งติดขนาดนี้มันก็ต้องติดนะฮะสามสี่ห้าหกกับสามสี่ห้าแล้วก็สี่ห้า สี่ห้าต้องมาตัวนะมาตัวหนึ่ง ฝั่งหนึ่งวิ่งเก้าฝั่งหนึ่งวิ่งห้าจับใส่กันเป็นห้าเก้าเก้าห้าจะมาตามนัดไหมนะ อ่าเลขวิ่งประจำงวดนี้นะฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะสามสี่ห้าหกสี่ห้าห้านี่เป็นเลขวิ่งนะ วิ่งห้าวิ่งติดสามสี่ห้าหกมาหนึ่งตัวนะ เลขคู่ติดเก้ากับสองมาหนึ่งตัวใส่ห้ากับแปด วิ่งเก้ากับห้าถ้ามาด้วยกันนะแปดเก้าได้ห้าเก้าได้นะ แปดสองได้ห้าสองได้เอาเก่งขนาดนั้นมาหรือเปล่านะ สูตรเลขหกหางนะเด่นเก้านะวิ่งที่เก้านะ เก้าจะมาไหมจับใส่สี่ห้ากับเจ็ดแปดนะได้สี่เก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้า กันสามเก้าหกเก้าเอา ตัวไหนจะมานะอ่านี่งวดเดิมๆผ่านไปนะ นี่ที่เราไม่จับแปดกับเก้าเพราะอะไรเนี่ยวิ่งห้ากับหกใช่ไหมศูนย์มาเราจับศูนย์อยู่แล้ว ศูนย์มาอยู่แล้วนะห้าศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์นะกันไว้ เลขหกหางนี่เข้าที่เก้าศูนย์แน่เห็นไหมเห็นไหม อ่าเรามาตามหมากล้อมใหญ่กันนะ หมากล้อมใหญ่นี่ห้าปีแล้วนะ มันเป็นกระแสดังมาห้าปีแล้วนะ ติดนะเขียนยังไงคน เข้ามาใหม่ไม่เคยเห็นก็เขียนตามนะหนึ่งสองสามสี่ เขียนขึ้นไปนะ ห้าหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองนี่ยิ่งมีสองเวอร์ชันนะ สามสี่ห้าหกอ่า ขีดเส้นเสียนะ เราเอาแต่ห้องข้างบนนี่นะนี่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  มันออกเก้าศูนย์ตรงไหนขีด วงกลมให้ดูหน่อยนะ นี่ตำแหน่งที่มันออกอยู่ตรงนี้นะ เก้ากับศูนย์นะที่จริงมันเราบอกว่ามันจะมาหกศูนย์นะอ้าว ตัวจริงมันจะมาหกศูนย์นี่หกศูนย์กับห้าเก้านี่มันมานะ แต่ว่ามันกลายเป็น ถ้าฝั่งนี้ก็แปดศูนย์นะฮะแปดศูนย์ ประมาณนี้นะ แปดศูนย์เก้าห้าเก้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าเก้าเจ็ดเก้าอ่าประมาณนี้นะ นี่ตัวมันที่มันจะมาจริงๆนะ แต่ว่ามันหนีเราเก้ากับศูนย์นี่มาที่เก้ากับศูนย์ นะหนีไม่บอกเลยนะ ที่จริงมีสองเวอร์ชันนะเราจะเขียนเวอร์ชันอย่างนี้ก็ได้นะลองดู หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก ขีดเส้นจวดนะ นี่มันจะมาห้าศูนย์หกเก้าซะอย่างนี้นะเขียนลงมา ห้าหก เก้าศูนย์อ้าวเลขสี่ ไปจับใส่กันนะ มันมาอยู่ข้างในนะเก้ากับศูนย์นะที่จริง ตัวที่มันน่าจะมานะ มันน่าจะมาห้าเก้ากับหกศูนย์นี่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 นะ เหมือนกันนะห้าเก้าหกศูนย์ นะมันมาเก้าศูนย์นะอ่ะ อันนี้หมากล้อมใหญ่เอางวดนี้งวดนี้งวดนี้อ่าเขียนให้ดูสองเวอร์ชันเลยนะ เอาศูนย์หลักหน่วยมาเขียนนะศูนย์หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ห้าอ่า แบ่งครึ่งแบ่งแดนแก้วนะเส้นแบ่งแดนแก้วอ่ะ ตัวที่จะมารอห้องบนนะศูนย์หนึ่งเจ็ดหก แปดเก้าห้าสี่เนี่ยมันจะมานะจะมาตัวไหน ธรรมดา หกเจ็ดแปดเก้าเนี่ยมาหนึ่งตัวนะเอาเราวิ่งที่ตัวไหนนะศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้านะ สามสี่ห้ามีไหมเอามีแต่สี่กับห้านะตัววิ่งของเราอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะจับให้ชมไปเลยนี่นี่นี่ตัววิ่งของเราอยู่ตรงนี้มาร์กไว้ซะก่อน สี่กับห้านะ สี่กับห้า สี่แปดนะไอ้แปดสี่ สี่แปดเอาสี่แปดหรือแปดสี่ดี ศูนย์สามหกเก้า อ่าหกสี่แปดเส้นนี้เอาหกสี่แปด เลขสี่แปดมาตรงนี้นะอ่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าห้าเจ็ดห้าเก้านะ เจ็ดเก้าห้า เจ็ดห้าเก้านะได้เก้าห้ากับห้าเก้า มาได้สองหางนะ ตัวอื่นจะติดได้ไหม อีกตัวหนึ่งเจ็ดเก้านะมาได้นะ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้านะ เจ็ดเก้า แปดเก้ามาได้ไหมอย่างนี้มาเหมือนหกศูนย์นี่มาได้นะ ศูนย์แปดเก้า เจ็ดแปดเก้าหกแปดเก้า อ่ะเจ็ดเก้านะ มีประมาณเท่านี้นะ ตัวที่ชอบจริงๆก็นี่แหละห้าเก้าเจ็ดเก้านี่ทำนองนี้แหละนะ นะ ก็ติดตามกันลองดูนะ นี่นะห้าเก้าเจ็ดเก้านะชุดหมากล้อมใหญ่ นะครับผม รอผลนะครับผม เราจะรอผลกันนะ รอผลกันวันที่หนึ่งพค หนึ่งธันวาคมสองห้าหกหกนะ ว่าจะมาตามนัดหรือไม่นะ มีสองหางนะห้าเก้ากับเจ็ดเก้านะเขียนไว้ตรงนี้นะ อ่าสองหาง ตัวอื่นมันจะมาไหมบางสูตรก็เข้าที่แปดเก้าด้วยนะฮะ อ่าไม่แน่นะฮะ อ่ะอำลาพาจากกันเท่านี้นะครับผม กลับมาที่ ทุ่งตอสังเหมือนเดิมนะ อ่าตอสังเหลือแต่สังข้าวนะ ตรงนี้อัดไม่ได้ลงไม่ได้นะมีโคลนรถไม่กล้าลงแล้วถอยจากเลยนะ บอกว่าแม่โคลนเยอะไม่เอาว่างั้น <laughs> ไปเลย อ่ะ อัดฟังไปยังไงก็ชมตามหลังคลิปนี้ก็ได้นะเดี๋ยวจะให้ดูสักสองนาที รถอัดฟางหนึ่งหนึ่งสามห้านะ เครื่องอัดฟาง คูโบต้าสี่ศูนย์หนึ่งแปดนะ สี่ศูนย์หนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดระวังไปล่างได้นะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย วันนี้เราก็มาอัดฟางกันแล้วครับมาดูตัวเลขกันก่อนนะครับงวดที่แล้ว ดี ซี คูโบต้า ดี ซี ศูนย์หก ออกไปเต็มเต็มเก้าศูนย์มันไม่ออกศูนย์หกเอาขอเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรเท่าไหร่
โทษเลยอ่ะ โทษแล้วนะ
<laughs> เบอร์โทรจำไม่ได้ เอารับอัดฟางทั่วประเทศนะครับเฉพาะอำเภอเพ็ญก็อัดไม่หวาดไม่ไหวแล้วเอาเรามาดูตัวเลขพอจะเป็นตัวเลขได้ไหมงวดนี้ เลข เค เอส คูโบต้านะครับแสงทองนะอันนี้อยู่ที่ไหนอุดรธานีนะครับผม เอามาดูเลขท้ายของมันนะเอาเบอร์โทรกันแล้วกันศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด อ่าหนึ่งแปดแปดหนึ่งมาล่างได้นะงวดนี้แล้วก็ศูนย์ สี่ สอง สอง แปด สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ดหนึ่งไม่มานะศูนย์ สี่ สองน้ำสมนะสอง แปด เจ็ด สาม สอง สองนะเอารุ่นรถ รถรุ่นไหนนะ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ห้าสิบแรงป่ะครับ
สี่สิบ
สี่สิบแรงนะครับคันนี้ เรามาดูรุ่นมันนะ สี่ สี่สิบแรงนะครับผม อ่ะเรามาดูตัวเลขพอที่จะเป็นตัวเลขได้ไหมนะสายด่วนบริการหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด ออกหรือเปล่านะ อ่า สิโซแซตเทิล บอกว่าสิโฆษณาให้ว่ารับอัดฟางทั่วประเทศ โอ้ยญาติเนี่ยอยู่ในอำเภอเพ็ญนี่แหละเนาะปีละจักหมื่นก้อนครับเฉพาะอำเภอเพ็ญนี่
ห่วยปีละสองคันมันก็ตกเข้าปีละสองหมื่นสามหมื่นก้อนนี่ล่ะ
สามหมื่นก้อน ก้อนละสิบห้าบาทมันบ่
ครับ สิบห้าบาท
สิบห้าบาทหนึ่งหมื่นก้อนก็แสนห้า
ถ้าฟางกล่อง คนเจียวฟางกล่องก้อนละยี่สิบบาท
อ่าถ้าถ้ากอง ถ้ากองคนเกี่ยวนะรถสีเนี่ยยี่สิบบาทแต่ถ้าใช้รถเกี่ยวอย่างนี้ก็ สิบห้าบาทหมื่นก้อนก็ แสนห้าบ่ เห็นบ่
ครับ
หมื่นก้อนก็แสนห้านะครับสามหมื่นก้อนก็ เอ้ยสองหมื่นก้อนก็ฟัดเข้าไปสามสามแสนแล้วปีหนึ่งก็สี่แสนห้านะมูลค่าฟาง ไม่น้อยหน้านะครับผมว่าเรามาตัวเลข เครื่องอัดหน่อยนะเครื่องอัดคูโบต้านะ เอช บี หนึ่งสามห้า จะออกหรือเปล่านะครับผมงวดนี้หนึ่งสามห้าเอาห้ามาแรงนะ ห้ามาแรงจะจับใส่ตัวไหนก่อนนะครับยังไม่ทราบนะเอาเครื่องอัดฟางวันนี้มาคันเดียวกลัวจะไม่เสร็จ อีกคนหนึ่งก็เคลียร์แล้วครับ
คนเคลียร์
อ่าคนเคลียร์คนอัดก็เอา เคลียร์ไปเคลียร์มาสิพ่อเสียแป้งหมบอยู่น้ำมูนี่บ่
<laughs> โอ้ยให้สิคักตัว บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วเฮาได้สิคุบคอเสียแป้ง
<laughs> ทั้งใต้ยังไงนะตา ก็ไปทั้งใต้มาเลยนี่
ขารถเนาะ
เขาไปน้ำหาเสียแป้งนี่ผีหลอกตำรวจร้อยตำรวจอยู่มาได้อัดติดเครื่องแล้ว อ้าวอัดนะครับผมก้อนแรกอ้าวตามชมนะครับ อ่ามันก็หมุนหมุนหมุนเกียร์เข้าไปแล้วครับผมอ้าวเข้าเต็มที่เลยนะ ไม่เหลือเลยนะครับผมโอ้มันก็ดิบไฟแห้งเลย นี่นะเครื่องอัดอ่า แอดโยกก็โยกนะครับโยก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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาก้อนแรกก็จะหลุดออกมาแล้วครับผม หลุดไหมหลุดไหมตามชม เกี้ยงไม่มีเหลือนะฮะ มือเขี่ยดีมากครับผมเกี้ยงไม่เหลือเลย แต่เรื่องอาจจะ ยกให้นะครับผม